ส่งงานครับผมเป็นบอลแท็ก 3 ลำนะครับ ปีกค้างคาว 2 ลำประดู่ลายเสือกับมะค่าแต้นะครับ ส่วนประดู่แดงตัวนู้นจะเป็น roller นะครับ roller ในค้างคาวนอก roller ลูกปืน เพิ่งเสร็จนะครับก็เลยส่งงานค่ำหน่อย เร่งให้ตายก็ไม่ได้เสร็จไวนะครับทำคนเดียว ทำไปเรื่อยๆทำได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับ ลง TIG oil หมด ทุกกระบอกเลยนะครับทั้ง3ลำเลย ปีก50เหมือนเดิมครับผมเจาะไว้ใส่ยางได้5เส้นส่วนตัวนู้นก็ ใส่ roller 1เส้นแล้วก็ค้างคาวนอกแค่เส้นเดียว แล้วก็ ไอตัวนี้นะครับมันจะปรับ step ได้ ปรับเลื่อนเวลาเราใส่ยางนะครับ อยากเลื่อนไปช่องไหนก็ เลื่อนได้นะครับมีเลื่อนได้4ช่องสมมุติว่าอยากให้มัน ตึงถ้าอยากให้ตึงก็ใส่ประมาณรูนี้ครับแต่ถ้าอยากให้มันหย่อนลงมาหน่อยก็ขยับลงมาตามสเต็ปนะครับ อันนี้ก็ได้1เส้น เปลี่ยนการยึดน็อตใหม่เป็น4ตัวแล้วนะครับ เพื่อความแน่นหนาเวลายิง จะไม่ให้มันโยกไม่ให้มันคอนนะครับ เหมือนเดิมครับปีกเราก็เข้าสนิทดีเหมือนทุกรอบแหละครับ เพื่อให้มันแข็งแรงขึ้นเราก็ใส่น็อตเพิ่มเข้าไป รางบอลแท็กปีกค้างคาว 3,900 บาท ถ้าเพิ่ม roller ก็บวกค่า roller เพิ่มครับ 450 roller ลูกปืน อันนี้ปิดท้ายสแตนเลสเพิ่ม บวกเพิ่ม 200นะครับตัวนี้ค่าสแตนเลสค่าปิดท้าย อันนี้ก็ต่อไม้ประดู่ส้มลายเสือต่อด้วย ไม้กระพี้เขาควาย ไอตัวนี้เป็น ไม้มะค่าแต้นะครับ ตอนแรกผมว่าจะทำไว้ใช้เองนั่นแหละแต่พอดีมันหาไม้ให้เขาไม่ได้ผมก็เลยเอาให้ลูกค้าไปก่อน เดี๋ยวผมค่อยหาใหม่อันนี้ต่อพยุงลายไฟให้นะครับ จริงๆถ้าสั่งทำก็จะเป็นอีกราคาหนึ่งนะแต่ทีนี้ มันหาของให้เขาไม่ได้ก็เลยให้เขาไปเลยไม่เป็นไร อันนี้ก็ ต่อท้ายมะค่าแต้ครับ เดี๋ยวพลิกอีกด้านหนึ่งให้ดูนะ มะค่าแต้ก็จะติดกับพีติดกับพีทุกกระบอกนะครับประดู่ก็ติดกับพีประดู่ส้มลายเสือก็ติดกับพี มะค่าแต้ก็ติดกับพี วันนี้ว่าจะ ถอดแพ็คส่ง ก็ไม่น่าจะทันแล้วครับน่าจะเป็นพรุ่งนี้แหละครับถึงจะได้แพ็คแล้วก็ได้ส่งให้ครับผม ฝาก หน้าไม้ยิงปลา ค่ายช่างเต๋าไว้ด้วยนะครับน้องใหม่ครับผม ช่างเต๋าหน้าไม้ยิงปลาครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม